สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ปากฮี Channel นะครับ Channel ที่เราจะไปปากฮีกับทุกๆเรื่องที่เราอยากปากฮีด้วยนะครับ วันนี้ครบสูบนะครับ ก็คือจะมี3ฮีกับ1ชีนะครับ รับหน้าที่เป็นปากฮีให้กับ TheGifted ซีซั่น2ครับ
แต่
ที่เราจะมาทำคือ
Graduation
Reaction
Reaction นะครับของ
Trailer
Office Official Trailer นะครับ
Official Trailer
Office ว่ะ
เออ
Office โอ้แต่แล้ว Official Trailer นะครับ
ออฟฟิศป่ะไม่เพื่อ จะต้อนรับซีซั่น2ที่กำลังจะมา
แน่นอนแน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่รู้กันไปว่าปากฮีนะครับทำแคมเปญป้ายยาโดยมีผมเป็นตัวแทนเป็น
อืม
host ที่จะทำป้ายยาเรื่องที่เราทำที่ผมทำป้ายยาไปแล้วเรื่อง TharnType The Series นะครับ
Untie the Series
อืม
แล้วก็มีเจมส์ดรเจมส์ทำเรื่อง
Tree will be free ครับ
ดูฟรีนะครับ แล้วก็ออฟทำเรื่อง
365วันบ้านฉันบ้านเธอครับ
ครับผมแล้วของป๊อปเองก็จะเป็น host ในเรื่อง
ไม่ทำสักเรื่องเพราะขี้เกียจ
อุ้ย
<laughs> แรงจะแรง
หมวยไม่ร้ายเออหมวยไม่ถูกตี
ของป๊อปก็จะเป็น host เรื่อง TheGifted นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วจะ
อืม
ถูกต้อง
เป็นซีซั่น1เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยซีซั่น2กำลังจะมาแล้ว เราก็เลยจะไปดูกันก่อนนะครับว่า trailer ที่เพิ่งออกมา Official Trailer เนี่ยที่เพิ่งออกมาจะเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะครับตื่นเต้นมากพูดเลย
ได้ข่าวว่า
อืม
ได้ข่าวว่าทวิต กับพลือดังไปถึงแบบทั่วโลกเลย
อืม ใช
อันดับหนึ่งจ้าขึ้นอันดับหนึ่งเมืองไทยจ้า
่ อันดับหนึ่ง อืม
แล้วก็ซึ่งจริงๆเรื่องนี้คือเคย ของ TheGifted Season 1เนี่ยเคยขึ้นทวิตเทรนด์โลกอันดับหนึ่งมาแล้ว
อืม
ใช่
หนึ่งรอบนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ขึ้นตอนที่on air ก็คือจะขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์คือแบบเป็น1ใน3ตลอดนะครับ
อืม
ซึ่งน่าสนใจมาก เพราะอะไรแบบไหนยังไง แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสถานการณ์บ้านเมืองของเราตอนนี้เนี่ย โอ้โห
อืม
ทั้งตรงเหลือเกิน ไม่รู้ว่าอะไรยังไงเกิดขึ้น
ใช่
แต่ว่าแน่นอนว่าการขยับขึ้นมาจากเดิมที่มีเป้าหมายที่มี schedule ว่าที่มีตารางว่าจะเป็นลงปลายปีเนี่ย ตอนนี้กลับกลายก็ขยับขึ้นมาเนี่ยมันมีสาเหตุแหละผมเชื่อนะครับ เราไปดูกันไหมว่ามันมีอะไรให้เราเห็นให้เราดูบ้าง
อืม
แล้วก็มันมีประเด็นอะไรเราจับเอ๊ะอ๋อหรืออืคืออะไรอะไรอย่างงี้กันเนาะดีไหมพร้อมไหมครับทุกคน
อืม อืม ดีดีดี
พร้อมครับ
พร้อมแล้วไปดูกันเลยเด้อ
ไป ลุย ลุยลุย
ไปจ้า
คุณต้องแกร่งขึ้นกว่านี้ ถึงจะควบคุมทุกคนได้
ในเมื่อการสอบวัดระดับกลับมาจนได้อะเราก็ต้องกลับมาทำตามแผนเดิม
สิ่งที่พี่กำลังทำอยู่เนี่ย มันทำลายความฝันของผมและเด็กคนอื่น
นายไม่ต้องห่วงหรอก
แล้วถ้ากูทำแบบนั้นกูจะต่างอะไรจากผอ.วะ
ทางกระทรวงเนี่ยพวกเขาแค่อยากต่อรองอะไรกับผม แล้วก็ลงเอยด้วยฝ่ายวิชาการคนใหม่ของเรานั่นไง
ครูอยากให้เธอเริ่มตั้งคำถามกับเพื่อนของเธอ ว่าเขามีศักยภาพเหมาะสมที่จะเป็นผู้นำของเธอหรือเปล่า
มันไม่ใช่ว่าเราอยากทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่พ่อผู้ใหญ่เขาบีบบังคับเราต่างหาก
เราทุกคนต่างก็ต้องยืนอยู่บนความถูกต้อง ใช่ไหมคะ
ทำไมจำทุกอย่างได้แล้วและไม่ยอมบอกครู
ครูอย่ามาขวางทางผม
กูแค่ทำในสิ่งที่คิดว่ามันถูกต้องอะความถูกต้องเหี้ยอะไรนั่นน่ะทำให้คนอื่นเขาเจ็บปวด
ผลการตรวจร่างกาย บ่งชี้เห็นว่าคุณนี่มันไม่ธรรมดาเลยนะ
ไหนยังไงว่าสีว่าสี
ถ้าเกิดสำหรับป๊อปให้เทียบแค่ trailer ครั้งซีซั่น1กับ trailer ซีซั่น2นะ ต่างเยอะอยู่นะ
อืม
mood and tone
มีความ
แรกมันเหมือนกับการค้นหาตัวเองซีซั่น2มันคือการเอาตัวรอด
อืม
ในอารมณ์ของสองแบบถ้าเกิดเราแบบสมมติว่าเราพูดว่าเราไม่เคยดูเลยไม่เคยดูเลยดูแค่ trailer 2ตัวเนี้ยอันนี้คือเป็นแบบภาค1ต่อด้วยภาค2มันก็มีเนื้อหาให้เดินต่อไปแล้วก็อารมณ์ของถ้าพูดถึงเรื่อง production ดูอัน2ก็ดูจะ grand กว่าพอดูจากภาพแรกการตัดต่อการใช้เขาเรียกอะไร special effect จะไม่เหมือนซีซั่น2ซีซั่น2ดูแบบว่าลงทุนในเรื่องของด้านนี้เยอะขึ้น
ใช่ แต่ก็นั่นแหละเป็นความเป็นภาพดีทวีสุขบวก Gmmtv เนาะก็มีแบบว่าเรื่องเขาจะมีแบบว่า
อืม
มีอะไรที่ซ่อนอยู่ต้องถอดรหัสต้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เปิดมาฉีดเลยสี gifted อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปทับตรงจะเห็นว่าคำว่าผู้อำนวยการกลายเป็นคำว่านายกอะ
อืมแบบ
ตรงนี้ แวบๆมันจะเห็นว่าคำว่าผู้อำนวยการทับลงมาปุ๊บเห็นเป็นคำว่านายกมีการสอดแทรกทางด้านต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราตั้งคำถามทางด้านปรัชญาเรื่อง
สอดแทรก
ความดีความเลวความถูกความผิดอะไรอย่างเงี้ยคำถามจากจริยศาสตร์นะตามแนวก็มาเลยอ่ะ สำหรับเราที่เราเห็นนะ
อย่างของผมจะเห็นเรื่องกับการพัฒนาตัวละครเพราะด้วยความที่แบบซีซั่นแรกผมก็ได้ดูไปแล้วมันมาความต่อเนื่องของตัวผู้นำเนาะอย่างนนนท์ที่เราเห็นเป็นตัวเอกเนี้ยอย่าง
อืม
อืม
ภาคที่แล้วก็คือกว่าจะมารู้ตัวว่าตัวเองมีพลังมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วจนสุดท้ายมาเป็นผู้นำในกลุ่มกิฟต์ที่ไม่อยากจะเป็นเด็กกิฟต์
อืม ใช
ตอนนี้มันเหมือนเป็นกลุ่มที่แบบต้องการจะลบล้าง
อืม่
สถาบันนี้หรือไม่ใช่สถาบันนี้จะพูดยังไงระบอบนี้การปกครองแบบนี้ในโรงเรียนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นผู้นำไปดูกล้าโลกมากขึ้นดูมีภาวะความเป็นผู้นำมากขึ้น
อืม อืม
ใช่
แต่ว่ามันก็จะต้องมี
มันก็
อืม
conflict กับเด็ก
พอตาเห็น
มันจะต้องมี conflict กับเด็กใหม่ๆที่เข้ามาใหม่ๆแล้วอยากจะอยู่ในห้อง gift ไงซึ่งทุกคนคิดว่าห้อง gift เป็นห้องที่ดีอย่างนู้นอย่างนี้มันก็กลายว่า
อืม
กลายเป็นศึกสองด้านทั้งศึกในและศึกนอกเขาต้อง
อืม
คืออัน
มาต่อกรกับผู้อำนวยการอีกแล้วก็ต้องมาต่อกรกับเด็กใหม่ๆอีกอะไรเงี้ย
อืมอืม ศึกซีซั่นสองมันมีอารมณ์ของการเป็นหนูทดลองเพิ่มขึ้น
ด้วยผมว่าด้วยความที่
มีแบบว่า มีหลังมีแลบมีความแบบทดลองอ่ะคือแบบ
อืม
รู้เลยว่า มีประเด็นในเรื่องของที่คิดว่ามีประเด็นเรื่องของการเอาตัวรอดอ่ะก็เพราะว่าเด็กกลุ่มพวกเนี้ย gifted จริงแต่มันก็นะพลัง power the bigger power come with the bigger responsibility อะไรประมาณนี้อะมันจะเป็น
Responsibility
อืมใช่
แบบ feel แบบนะเออคือนักวิทยาศาสตร์ก็จะคิดแบบเนี้ย ถ้าเกิดเป็นซีรีส์ฝรั่งที่เราดูกันบ่อยๆพวกหนังยอดมนุษย์นะก็สุดท้ายแล้วคนที่
อืม
แพ้ภัย ยอดมนุษย์แพ้ภัยก็จะเป็นพวกเรานักวิทยาศาสตร์เนี่ยแหละ
อืมอืม
อืม แต่ก็เห็นการต่อสู้ของชนชั้นนะที่มันมาต่อเนื่องจากคราวที่แล้วเนี่ยมันคือการต่อสู้ระหว่างคนที่ไม่มีพลังกับกลุ่มที่มีพลังมันจะมีฉากลุกฮือเหมือนกันแหละแต่ว่ากลุ่มที่ไม่มีพลังก็สู้ไม่ได้แต่ตอนเนี้ยไอ้พวกที่เข้าไปอยู่มีพลังปรับเหมือนกันได้แหละ
อืม ใช่ อืม อ่า
เหมือนกันได้ขึ้นลิฟต์เข้าไปอยู่ในชั้นนั้นแล้วอ่ะกลายเป็นคนตรงนั้นแล้วแต่ตัวเองน่ะ
อืม
จะรื้อระบบจะล้มระบบที่ตัวเองอยู่ตรงนั้นอืม
ก็ต้องไปต่อกรกับคนที่เหนือกว่าระบบไง
ใช่ใช่อืม
อืม อะไรอย่างนี้ ซึ่งมันก็ดูเข้าประเด็นกับเหตุการณ์บ้านเมืองเบาๆเบา
ถูก เบาๆเล็กน้อย
ซึ่งทาง
ๆ
จะไม่ยุ่งกับการเมืองเห็นอะไร
เราจะไม่
นะช่อง
ก็พูดไปตาม
ยุ่ง
บอกไว้ก่อนนะว่าช่องเราไม่ยุ่งเรื่องการเมืองนะครับไม่ว่าอย่าง
นั้น
ครับก็คือพูดตาม่เนื้อหาที่เราเห็น
สิ้นเราไม มี คนทหารเราจะไม่มีการเอาอะไรมาแปะกับตัวเราแล้วกันเนาะอืม
แต่อย่างหนึ่งที่ผมเห็นอย่างหนึ่งคือดีใจที่แบบโอเคมันก็จะมีการที่คนที่จบไปแล้วหรือคนที่ออกจากโรงเรียนไปแล้วแล้วมันจะมีเด็กใหม่เข้ามาโอเคมันคือการเปิดโอกาสให้เด็กใหม่ๆเข้ามาแล้วมันก็
อืม
เห็นพัฒนาการตัวละครของเด็กเก่าที่อยู่แล้วเราก็ได้เห็นพัฒนาการของตัวละครของเด็กใหม่ๆที่เข้ามาซึ่งเชื่อว่าน่าจะมีพลังอื่นๆที่เราไม่เคยเห็นในภาคแรก
อืม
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 ซึ่งมันก็คือความที่แบบมันคือเนื้อหาสาระที่มันจะแบบ มาเพิ่มความเข้มข้นตรงนี้อะไรเงี้ยหรือตัวละครใหม่ๆอย่าง
อืม
เปลี่ยนจากคุณแคทยาอิงลิสมาเป็นคุณโดนัทมนัสนันอะไรเงี้ยซึ่งน่าจะมีนัยยะอะไรบางอย่างหรือเข้ามาเสริมในบท
อืม อืม
อืม
อะไรอย่างๆและสุดท้ายการที่ลีฐานัทโผล่ออกมา แล้วชื่อนั้นคือชื่อของผอ.มันต้องมี flashback อะไรเจ็บๆที่เราต้องได้ดูกันล่ะ
อืม
โผล่มาแล้วหล่อมากโอป้ามากอันเนี้ยชอบจริง
พี่ปอนว่าไงครับ
อืม
ดูอมยิ้มตลอดเวลาเลยพี่ปอนล่ะ
ส่วนตัว คืออย่างนี้ส่วนตัวของพี่คือพี่โอเคหนึ่งคือตัวละครที่มีการ มีเข้ามาใหม่เนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันอย่างที่ออฟบอกมันให้โอกาสตัวละครอื่นๆได้ให้โอกาสตัวละครอื่นๆแล้วนักแสดงคนอื่นได้แสดงผลงานอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ศักยภาพ
อืม
เอาเข้าจริงแล้วอย่างที่ป๊อปบอกแหละถ้าสมมติว่าดูเปรียบเทียบกันระหว่างซีซั่น1กับซีซั่น2อะไรเงี้ยแค่ trailer นะแค่ดูเอาแค่ trailer อย่างเดียวนะ มันมีความต่างอย่างชัดเจนมากๆเรื่องสมมุติว่ามันคือตอนแรกอย่างที่เราเคยคุยกันเรื่องแบบว่าการค้นหาตัวตนน่ะเนาะกับเรื่องอื่นๆอะไรเงี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันคือเรามันเหมือนกับยังไม่เคยรู้อะไรมาก่อนแล้วก็มารู้อะไรเงี้ยแล้วก็เข้าไปสู่ในสังคมที่มันมี
อืม อืม
มันพลังคืออำนาจอะไรบางอย่างอยู่แล้วอะเรารู้กันอยู่แล้วในด้วยนัยยะของมันใช่ไหมครับแล้วก็มันก็ใช้พลังเหล่านี้คือในการแสวงหาความถูกต้อง
อืม
moral สังคมนั่นนี่นู่นในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มีบริบททางสังคมเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยพี่รู้สึกว่าซีซั่น2เนี่ยมันกำลังเดินอยู่บนคู่ขนานของ โลก ของซีรีส์กับโลกของความเป็นจริงในสังคมไทยในปัจจุบัน
อืม อืม
ซึ่งมันกำลังเดินไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นเราก็มักจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของแนวความคิดของเด็กนักเรียนตอนนี้เหมือนกันเลยกับใน
อืม
TheGifted ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็ใน trailer ที่มันเกิดขึ้นในการพ่นสีนั่นนี่นู่นแต่ว่าในความเป็นจริงมันไม่มีการพ่นสีแบบนี้แต่ว่ามันมีอาการแบบหนึ่งที่มันกำลังจะบอกว่าเราไม่ได้เด็กไม่ได้ยอมรับกับระบบเก่าหรือวิธีการเก่าๆ
อืม อืม
คิดแบบเก่า
อะไรอย่างเงี้ย อะไรอารมณ์แบบประมาณนี้เราก็เป็นการรวมตัวกันแบบนี้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้ทำในแง่ของการมาทำลายล้างสิ่งของอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีการแสดงออกแบบนี้แหละครับคือมันเหมือนมันมี
อืม
action แหละเทียบ action ละกันแต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นว่า
อืม
action แบบนี้มันจะต้องรุนแรงหรืออะไรแบบไหนยังไงนะครับแล้วก็คือสิ่งที่ เจมส์พูดไปมันคือถูกต้องทุกอย่างถ้ามองในแง่ของมหภาคคือภาพรวมทั้งหมดที่มันจะเกิดขึ้น ในสิ่งที่ TheGifted Season 2เนี่ยเอามาคือมันนั่นแหละจริยธรรม moral นั่นนี่นู่นมีการ satire นั่นนี่นู่นแต่ส่วนตัวพี่รู้สึกว่า อะไรใดๆก็แล้วแต่ที่ป๊อปบอกว่ามันเป็นเรื่องของ ยอดมนุษย์แล้วก็ในที่สุดแล้วมันก็ต้องมายอมแพ้กับนักวิทยาศาสตร์ในส่วนตัวพี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วอะ สิ่งเดียวที่มันจะต้องมี มากๆมากๆเลยไม่ว่าจะเป็น TheGifted หรือว่าในอะไรก็แล้วแต่ในของนักเรียนทุกคนที่ของโรงเรียนเนี้ยคือจริงๆแล้วอ่ะพี่กลับชอบมาดอนน่าว่ะ
อ่ะ
ขอโยงกลับไปมาดอนน่านิดนึงมาดอนน่าคือเคยมีรายการหนึ่งถามมาดอนน่าว่าแล้วถ้าสมมติว่าถ้ามีลูกจะสอนลูกยังไงอะไรเงี้ยสิ่งไม่ได้มีลูกคือจะสอนลูกยังไงมาดอนน่าก็บอกเลยว่ามีลูกสาวเนาะจะสอนลูกยังไงก็คือสอนให้ลูกสาวเนี่ยรู้จักเคารพตัวเอง
อืม
อืม
พอเคารพตัวเองปุ๊บมันจะมีการให้เกียรติตัวเองพอเริ่มให้เกียรติตัวเองเป็นปุ๊บมันจะมีการให้เกียรติคนอื่น
เขียนคนอื่น
อืม
อืมอืม
ซึ่งสิ่งเนี้ยมันคือสิ่งที่พี่รู้สึกว่าในที่สุดแล้ว TheGifted เนี่ยมันจะนำเราไปถึงตรงนั้น มันจะนำเราไปถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกได้ว่ามันจะสร้างความรับผิดชอบต่อสังคม โดยการที่เริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนเรารู้ว่าเรามีพลังอะไรเราก็ใช้พลังเราใช้พลังที่มีเนี่ยในเพื่อสร้างสรรค์
อืม
เพื่อต่อยอดความดีงามปุ๊บมันก็จะเป็นการโอบอุ้มแล้วก็เป็นการให้เกียรติกับทุกคนที่อยู่รอบข้างแล้วในที่สุดสังคมมันก็จะดีขึ้นอย่างที่เจมบอกคือระดับมหภาคมันจะเกิดขึ้นเรื่องราวแบบมันจะเกิดขึ้นเสมอแต่สิ่งหนึ่งที่เรามักจะวัยรุ่นเนาะ TheGifted มันก็คืออยู่ในวัยเรียนเนาะ
อืม
ใช่ครับ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขายังไม่ได้เผชิญโลกเราความเป็นจริงนั่นนี่นู่น ถูกต้องเขายังเห็นเรื่องราวมันควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่าในช่วงวัยเหล่านั้นเนี่ยมันควรจะได้เผชิญอะไรแบบนี้เพื่อการเติบโตขึ้น แล้วมันทำให้หัวใจของเขาเนี่ยได้หยุดได้นิ่งแล้วก็ได้ตกตะกอนมากขึ้นด้วยซ้ำมันคือสิ่งที่มันควรเจอมันคือสภาวะและช่วงเวลาที่ควรเผชิญออกไปเจอออกไปค้นหาเรื่องราวแล้วก็เจอคำตอบได้ด้วยตัวเองนี่คือสิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นแน่ๆซึ่งพี่เชื่อว่า
อือฮึ
TheGifted พาเราไปได้
อืม
เพราะว่ามันมีประเด็นหลายอย่างมันมีสิ่งที่มันจะต้องให้แบบว่าคนคนนั้นได้เผชิญทั้งๆที่เขามีอำนาจนะ เขาใช้เป็นไม่เป็นหรือว่าใช้พลังนั้นเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยเพื่ออย่างใน trailer เนี่ย สังเกตว่าพอมีน้องคนนั้นเข้ามาปุ๊บแล้วตัวละครที่ชื่อปวเรศอ่ะกำลังจะไปจับเนี่ย
ตัวเอกอืม
อืมเขาก็หยุด
คือ จะจับหรือไม่จับเนี่ยยังเป็นอีกคำตอบหนึ่งนะ
ใช่
นั่นหมายความ
อืม
พอจะเลือกใช้พลังไหม
ว่าเนี่ย นั่นคือสิ่งที่พี่กำลังนี่คือสิ่งที่พี่กำลังจะบอกเลยว่าเนี่ยมันเป็น
อืม
remind ตัวนี้แหละว่าที่สุดแล้วอ่ะ เขาจะยอมรับตัวเองได้เขาจะดูแลตัวเองได้ให้เกียรติตัวเองได้แล้วในที่สุดจะให้เกียรติคนอื่นแล้วก็ดูแลคนอื่นได้ด้วยกันพร้อมกันด้วยไหมอันนี้มันก็คือคำตอบของการที่ปาวเรศจะจับเด็กคนนั้นหรือเปล่าเพราะว่าถ้าปาวเรศจับเด็กคนนั้นนั่นหมายความว่าปาวเรศกำลังจะใช้พลังพิเศษที่ปาวเรศมีนะ
ใช้อำนาจ
อืม
อืม
แล้วในที่สุดเด็กคนนั้นก็จะไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่าปาวเรศมีพลังในการ convince
อืมโน้มน้าวคนอื่น
ใช่
คือสำหรับป๊อปในมุมของอย่างพี่บอลเนี่ยมันเป็นเรื่องของภาวะภายในกับภายนอกเนาะ
ซึ่ง ใช่ใช่
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่มันต่อยอดไปจากนอกจากแค่ภาวะภายในกับภายนอกแล้วอ่ะมันคือการยอมรับความต่างด้วย
อืม
คือ หลายๆครั้งอ่ะ ประเด็นการแตกแยกหรือทะเลาะกันมันก็ ความไม่เข้าใจของความต่าง
อืม
อือฮึ
เรื่องนี้ชัดเจนมากเพราะว่าคือจริงๆแล้วแต่ละคนมันจะมีพลังที่แตกต่างมันจะมี
ถ้าเกิดเปิด ใช่
อืม
อำนาจที่แตกต่างแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยอย่างที่พี่บอกคือถ้าแต่ละคนมันรู้ตัวเองอยู่แล้วว่ามันมีอะไรยังไง สภาวะภายในมันรู้ปุ๊บมันเริ่ม
อืม
เรียนรู้จากสภาวะภายในปุ๊บแล้วมันรับตัวเองได้ให้เกียรติตัวเองเป็นปุ๊บมันจะเริ่มดูแลคนอื่นนั่นคือสภาวะภายนอกที่มันส่งต่อถูกไหมซึ่งมันอยู่บนพื้นฐานความแตกต่างว่าฉันมีพลังด้านนี้ฉันจะสามารถดูแลสังคมดูแลคนอื่นในได้ในด้าน
อืม
จะใช้
นี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พลังในด้านเป็นประโยชน์หรือว่าด้านลบอะไรเงี้ยก็ต้องว่ากันไป
ใช่ใช่ ใช่
ที่พอพูดถึงความต่างขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยก็คือด้วยความที่แต่ละคนมันมีอำนาจต่างมีพลังต่างกันทีนี้ด้วยประเด็นที่พี่ปอนบอกว่าเอื้อมมือไปจะจับหรือไม่จับการใช้พลัง
differentiate มัน อืม
ไม่ใช่สิ่งที่ ผิดแต่จะผิดเมื่อใช้มันผิด
ถูก
ก็ใช่ไง
ทีนี้ มันก็คือจะใช้เพื่อปกป้องใช้เพื่อทำลาย
ถูก
อืม
เพราะว่าใน
ประโยชน์ส่วนตนหรือประโยชน์ส่วนรวมอ่ะ
สร้างสรรค์หรือทำลาย
ในกรณีของ ถ้าใช้เพื่อปกป้องอย่างเช่นเราเห็นใน trailer เมื่อกี้ว่ามีอาการของการโดนทดลอง อันนี้คือการป้องกันตัวเองจุดที่ต้องใช้ก็คือต้องใช้
อืม
แต่ถ้าเกิดจุดที่มันใช้แล้วมันเป็นการใช้อำนาจมืด อันนี้ป๊อบคิดว่า ด้วยความที่เราก็เคยดูหนังของ ค่ายนี้มานะ ก็อาจจะขอเดาทางนิดนึงว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะเจริญเติบโตกับความคิดตรงนี้แหละแล้วสุดท้ายก็จะไปคลายในมุมที่ เนี่ยแหละความถูกความผิดความใช่ความไม่ใช่ความ
ใช่
อืม
เสมอภาคความอะไรก็ตามแต่ซึ่ง สุดท้ายแล้วมันก็จะไปจบแบบอยู่ร่วมกันได้แบบไหนรูปแบบไหน
ใช่ใช่อันนี้เห็นด้วย
เอ๊ะ spoil หรือเปล่า spoil แบบไม่
และใน
อืม
รู้
ด้วยเบสมันเป็นซีรีส์วัยรุ่นไง
ไม่อันนี้มันเป็น 4C เนาะมันเป็นการเราเป็นการเรา
อืม
เราเป็นการพูด
ดูจาก trailer แล้วเราก็รู้สึกว่ามันคือเกิดเรื่องราวแบบนี้มันมีคือด้วยความที่มันมีสภาวะรอบข้างขึ้นมาทำให้เห็นได้ชัดด้วยซ้ำแหละมันก็เลยทำให้เรารู้สึกได้ว่าสิ่งที่มันกำลังจะเดินไปแล้วก็สิ่งที่
ใช่ จริง
สภาวะของช่วงวัยเหล่านี้กำลังเผชิญคืออะไรคำถามคำตอบที่สภาวะในช่วงวัยนั้นที่เราเคยผ่านมามันถามอะไรกับตัวเองบ้างมันถามอะไรกับคนรอบข้างบ้างมันถามอะไรกับสิ่งรอบข้างบ้าง
อืม
พี่เชื่อว่าทุกคนเคยผู้หญิงก็คงเคยถามแล้วทำไมกูต้องมาเคยตัดต้องตัดผมทรงนี้ ผู้ชายก็ทำไมต้องเกรียนขนาดนี้มันมีคำถามตัวเองมาโดยตลอดแหละครับพี่เชื่ออย่างนั้นแต่ว่าที่สำคัญที่สุดแล้วอ่ะมันเดินผ่านมาตรงนั้นอ่ะด้วยความเข้าใจหรือด้วยความยอมรับหรือแบบว่าเฮ้ยกูขึ้นไปบอกมาแล้วคือกูขึ้นไปปฏิวัติมาแล้วค่อยไปเปลี่ยนแปลงมาแล้วอันเนี้ยมันอยู่ที่
อืม
พี่ว่ามันไม่ได้อยู่ที่ action นะ นึกออกปะมันอยู่ที่วิธีคิด
อืม
แล้วมันอยู่ที่ว่าได้คิดหรือยังแค่นั้นเอง
อืม
แค่นั้นแค่คือแล้วใดๆก็แล้วแต่ differentiate สร้างความกลมกลืน differentiate สร้างการขับเคลื่อนครับเพราะว่าถ้าไม่มี differentiate ไม่มีความแตกต่างใดๆไม่มีการขับเคลื่อนที่ดี
จริง
แล้วมันก็จะหยุดอยู่กับที่ถ้ามันมีความแตกต่างมันจะสามารถทำให้การขับเคลื่อนไม่ว่าจะในรูปแบบสังคมวัฒนธรรมใดๆก็ตามแต่มันเกิดคุณค่า แล้วมัน
อืม
มีความชัดเจนมากๆกับคุณค่าทางหัวใจ พี่เชื่ออย่างนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเป็นมนุษย์เพราะเราเห็นและยอมรับในความแตกต่างของกันและกันอันเนี้ยมันคือสิ่งที่พี่รู้สึกว่า
อือฮึ
TheGifted ให้เรื่องราวแบบนี้ให้อำนาจให้พลังอะไรบางอย่างกับคนบางกลุ่ม ให้เห็นเป็น symbolic ชัดเจนมากแล้วก็อยู่ที่ว่าคนที่มีพลังเหล่านั้นเนี่ยใช้ไปในทางไหนอย่างที่ป๊อปบอกปกป้องหรือเปล่า แล้วเขาจะปกป้องเป็นคือเป็นเพื่อส่วนตัวหรือเปล่าอย่างที่ออฟบอก
ตัวหรือส่วนรวมหรือว่าอะไร
อืม
ส่วนรวม
อย่างนี้ว่าไป
อย่างเงี้ยหรือ
ทำเพื่อคนอื่นเห็นหรือเห็นแก่ตัวอะ
ถูกหรือว่าทำเพื่อ
เขาใช้ในแง่หรือเขาใช้ในแง่ในการทำลาย
อืม
ใช
ก็คือแบบบอกว่าพ่ลังมันคืออำนาจไงมันก็คือ
อืม
นั่นคือทุกสิ่งทุกอย่างครับมันคือเราเชื่อว่าเหรียญ
symbolic แหละ
มันมีหลักสอง
มันมีมากกว่าสองมีเหรียญนะมันมีมากกว่าสองด้านแน่ๆเราเชื่ออย่างนั้นมันไม่ใช่แค่มีแค่มัน
สร้างได้ก็ทำลายได้
อืม
ไม่มีแค่สองด้านมันไม่ใช่แค่มีแค่หัวกับก้อยและไอ้ด้านข้างๆล่ะและไอ้ด้านข้างๆเนี่ยตัวสำคัญเลยหัวกับก้อยถ้ามันออกปุ๊บมันก็คือแบนมันไปไหนต่อไม่ได้แต่เมื่อ
อืม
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 ไหร่ก็ตามที่มันตั้งแล้วออกข้างมันสามารถ drive และหมุนได้แน่นอน
แล้วมันหมุนได้แล้ววิ่งไปด้วยนะ
ใช่
อืม
นี่คือประเด็น
ลูกข่างหรือเปล่า
คือนั่นหมายความว่าอะไรนะ
อืม
ลูกข่างหรือเปล่า
แซวออฟเล่นว่าลูกข่างเหรอ
นี่คือประเด็นไงครับว่าทำไมเราถึงชอบเหลือเกินกับความแตกต่างชอบให้มาคอมเมนต์ให้มาแสดงความคิดเห็นกับเราว่าคิดต่างอย่างไรเรามาแสดงกัน
อืม
คิดเหมือนมันมีเสน่ห์คิดต่างมันโคตรยิ่งมีเสน่ห์เลย
อืม
เพราะมันทำให้เราหมุนไปได้เราวิ่งต่อได้แน่นอนอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่พี่เชื่อและ
อืม
The Gifted
เราเห็นภาพเลยนะว่า
ให้
TheGifted เนี่ยจะต้องทำให้เรารีแคปเป็นหนักๆหน่วงอีกแล้วเช่น
ใช่ใช่
ใช
เดียวกัน
ใช่
ดูแล้ว
่
โอ้โหแล้ว นี่ยังไม่ได้แตะเรื่อง Production Design เลย
ยังเลยนะ
อืม
นี่เราแตะแค่ตัว
นี่เดี๋ยวก่อนนี่ดูแค่ trailer นะ
แล้วดูเส้น
นั่นน่ะสิ
ดู trailer แล้วก็ forecast แค่เส้นเรื่องเท่านั้นด้วย
อืม
นี่ยังไม่แตะ
ไหน
น่ากลัว
อะไรเลยนะ
เจมมีอะไรจะเสริมไหม
มาก
อืม
จะเสริมเหรอเราบอกว่าจะไม่มีเสริมดีกว่ามันจะกลายเป็น spoil เพราะว่างานนี้ต้องบอกอย่างเดียวว่าคงต้องเปิดหนังสือปรัชญาและการเมืองอีกหลายเล่มเลย
อ่ะจริง
แน่ๆดูเรื่องนี้เออ
แล้วขอบอกนะครับว่าไม่แตะอันนี้เรื่องนี้ขอเรื่อง academic ให้ด็อกเตอร์เต็มๆ
ไปเลย
เออ
ฉันขอโทษไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆเรื่อง
เออ อืม
academic เนี่ยแบบว่ายอมกราบบายด็อกเตอร์นะขอร้อง
อืม
นะ
นะแบบว่าไปเด้อ
ได้เลยได้เลยได้เลย
ไปทางนี้เด้อ
ได้เลย
แต่ว่าของพี่ก็จะเป็นแบบอารมณ์นี้เนาะคือแบบเป็นเส้นเรื่องไปแตะเรื่องราวพวกนี้กันนะครับแล้วก็
นี่ไงพวกเราก็สี่คนสี่แบบไงมารวม
ใช่
ใช่
blend เป็นเดียวกัน อืม
นี่แหละครับปากฮีมันอยู่ใต้
ความต่างความต่าง
อืม
มันคือเราแข่งกันคนละเรื่องเราอ่อนกันคนละเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะอุดรอยรั่วกันได้แต่ไม่หมายความว่าสี่เราเนี่ยโอ้โหแข็งมหากาฬดีที่สุด
อืม
the best เงี้ยไม่ใช่ครับไม่จริง
อืม
ส่วนอ่อนนี่คืออ่อนเปี้ยเลยนะ
เพราะว่าถ้าเป็น
เนาะแล้วก็ไปถึงได้บอกว่าเวลาเรา
อืม
premiere คือเราก็ไปคุยไงเพื่อว่าจะได้รับอะไรใหม่ๆจากลูกบ้านของเราดีแหละ
จริงจริง
เนาะอืม
เพราะว่า
ชอบ
ทุกครั้งที่เราไป
เรายั
ชอบ
premiere
งอยากเรียนรู้อยู่เพราะเรารู้สึก่ว่าเรายังไม่ใช่เรายัง
ใช
สิ่งที่เรามองเห็นเราเอามาแชร์กันเฉยๆไม่ใช่แค่เราไม่ได้เอามาสอนนะครับพูดเลยว่าเราไม่ได้เอามาสอนเราเอามาแชร์กันว่าเราเห็นอะไรเรามองเห็นอะไรแล้วเราก็อยากเรียนรู้เหมือนกันว่าคนอื่นๆเห็นอะไร
อืม ถูก
เป็นเหมือนเราไหม
และ
อืม
ที่สำคัญที่สุดอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกๆเลยว่าเราสร้างปากฮีขึ้นมาเพื่อให้อยากให้มันเป็นพื้นที่ของสังคมที่เริ่มต้นการใช้การวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงสร้างสรรค์
ใช่
นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเราสี่คนปากฮีเนี่ยมี
เนาะ
gifted เรื่องนี้
อืม
มี gifted เรื่องการสร้างสรรค์พื้นที่ของ attitude ที่เป็นบวก
อือหือ
อืม
ความแตกต่างที่ในเชิงสร้างสรรค์ที่เรามาแชร์กันได้เพื่อ การพัฒนาของสังคมรอบด้าน และซีรีส์ไทยให้อยู่ในระดับสากลแล้วก็ขายได้ทั่วโลก
จริง
ปรมาจารย์จริงๆลัทธิมารนะพวกเราเนี่ย
โอเคครับสำหรับตัว recap เนาะทั้งรีแอคด้วย
เทเลอร์
นักรีแคปด้วยอืม
recap ของ trailer ของ trailer Official Trailer
The Gifted Graduation
อืม
Graduation นะครับซีซั่น2เนาะของ TheGifted จากภาพดีทวีสุขและแกมมี่ GMM แกมมี่นะครับ ต้องติดตามแน่นอน
GMMTV
ต้องติดตามแน่นอนแล้วเราจะทำแน่ๆ
มันต้องเข้มข้น
แล้วมั่นใจมากว่าเราจะทำแน่ๆนะครับแล้วก็ เหมือนเดิมครับไม่แน่ใจจริงๆว่าเราจะสามารถเชิญแขกรับเชิญพิเศษจากภาพดีทวีสุขมาได้แค่ไหนยังไง
มาได้อีกไหม
นะครับอันนี้ฝากติดตามด้วยนะครับแต่มั่นใจมากว่าเราจะเชิญแน่นอน
อื ม ใช่
เพราะเราเห็นคุณครูคนหนึ่งที่ไปสอนหน้าห้องแล้วว่าเอ๊ะคุณครูคนนี้
อืมน่าคุ้นๆนะคนนั้นน่ะ
อืมน่าคุ้นนะคุณครู
คุณครูคนนี้น่าคุ้น
อืม
<laughs> ถ้าเป็นคุณครูปัฏฐาทองปานจริงๆแล้วเราก็นั้น
อืม
อืมน่าจะมานะ
<laughs> อาจจะต้องเชิญกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ
เออ อืม
<laughs>
แล้วก็ทุกท่านนะครับอยากเห็นเราเชิญใครมาพูดคุยนอกเหนือจากทีมงานที่เป็นผู้กำกับเขียนบทหรือ Production Design หรือ DOP คือ Director of Photography
ค่ะ
Director of
หรือกำกับ
อืม
Photography
ภาพแล้วเนี่ยนะครับก็อยากให้เราเชิญใครอีกดาราท่านไหนลองบอกมาว่าเราจะสามารถขอคิวน้องๆเข้ามาได้หรือเปล่าหรือ
หรือเราไปแค่กระปุกดู
อืม
เราคุยกับภาพนี้ได้ไหม
ก่อนว่าเรามีตังค์จ้างเขาไหม
อืม
<laughs> ไอ้ตังจ้างกับพูดเลยว่าไม่มี แต่ว่ามันจะมีโอกาสได้มาคุยได้บ้างเพิ่มเติมบ้างหรือเปล่าเพราะว่าเราคุยกันในฐานะเบื้องหลังกันมาเยอะนะเหมือนกันเนาะเราก็คงอยากรู้เบื้องหน้ากันบ้างนะครับถ้ามีโอกาสเนาะถ้ามีโอกาสนะครับผม
อืม อืม นะอย่าให้ควักกระปุกเลย
เช่นกันเนาะอย่าลืมเหมือนกันอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับดร.
อืม
ครับ
ว่าไงนะ
แม่บอกอย่าให้ถึงขั้นแค่กระปุกเลยเพราะกระปุกเต็มจริงนะเต็มด้วยตั๋วจำนำ
โอ้แสดงว่ายังมีทรัพย์สินเนาะกระปุกเราเต็มไปด้วยอากาศนะกระปุก
โอ้
<laughs>
ที่
จ้า
แต่ละ
เต็มนะเต็มไปด้วยอากาศและพื้นที่ว่าง
เออเออ
มันการเต็มอีกแบบหนึ่ง
อืม
โอเค
อ่ะ
ขอบคุณนะครับที่ติดตามเรามาจนถึงตอนนี้นะครับแล้วหวังว่าคลิปหน้าก็ยังอยู่กับพวกเราอยู่นะครับสำหรับพวกเราวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันกับคลิปหน้าสวัสดีครับ
อืม สวัสดีคร
ครัับ
บ ตุ้ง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  ไม่ใช่กระจกหกด้านกระจกหกด้าน
จบนะ
บ่งบอกไวมากกระจกหกด้าน